สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ด้วยเท้าหรือว่าเปิดด้วยคีย์เบสนะครับผมโดยกุญแจต้องอยู่กับเรานะครับ ผมอยู่ที่รัศมีไม่เกินประมาณ 1 เมตรนะครับประมาณนะครับ ตอนนี้กุญแจอยู่ที่ตัวผมนะฮะผมกำลังถือของพะรุงพะรังนะฮะที่จะเข้าไปในรถ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะนะฮะล้วงกระเป๋าผมได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะสาธิตนี่คือผมถือของครับกุญแจอยู่เป๋าฮะผมก็ใช้เท้านะฮะในการเปิดถังแสงครับ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่ตัว R นะครับ เปิดดูแล้วปุ๊บ แล้วถอยมาเลยครับ นะฮะทิ้งระยะแป๊บหนึ่งให้เขานะฮะอ่านเซ็นเซอร์อ่านนะครับเปิดแล้วครับ แล้วถามว่า ถ้าผมเอาของวางแล้วนะครับ เราสามารถปิดตรงนี้เลย ก็ได้แต่นะครับ ผมเอาของวางแล้วนะฮะผมจะสามารถปิดตรงนี้ได้แต่ผมจะใช้เท้าได้ไหมผมโจบก่อนครับใช้เท้านะครับเตะที่เดิมปึ๊บถอยออกครับ นะฮะเหมือนเดิมครับ ผมนี่คือลูกค้าถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ โดยการปิดนะครับ ผมอ่ะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปตอนนี้ก็สงสัยแล้วก็ติดต่อที่บ่าวเจมส์ 0819762255 ได้นะครับ สวัสดีครับ